สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Dev-C++ นะคะ โดยโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ การให้โปรแกรมขึ้นคำว่า Hello GI นะคะ อันดับแรกนะคะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เปิดไฟล์ใหม่นะคะ ไม่ก็คีย์ลัด Ctrl N นะคะ สิ่งที่เราต้องพิมพ์นะคะ คือส่วนของ preprocessor directive นะคะ หรือส่วนของ header file นะคะ ทุกครั้งนะคะจะต้องขึ้นต้นด้วย sharp เสมอค่ะ sharp include นะคะ จากนั้นนะคะก็เครื่องหมายมากกว่านะคะ แล้วข้างในเครื่องหมายมากกว่านะคะ ก็จะเป็น stdio.h นะคะ standard input output h นะคะ จากนั้นนะคะ enter ลงมาค่ะ เป็นส่วนของ void main นะคะ แล้วก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะคะ enter ลงมาค่ะ ใส่ปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิดนะคะ กันลืมค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นในส่วนของ printf นะคะ ซึ่ง printf เนี่ยนะคะจะเป็นแบบคำสั่งฟังก์ชันที่ข้างใน printf เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับข้อความหรือคำพูดของเราที่เวลาเราเซฟแล้วจะให้มันแสดงขึ้นมาเป็นคำพูดที่เราพิมพ์ไปค่ะ ข้างใน printf ต้องเป็นเครื่องหมายคำพูดนะคะ หรือไม่ก็เรียกว่าเครื่องหมายฟันหนูก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อความที่เราต้องการใส่ลงไปนะคะว่าเราต้องการใส่อะไรลงไป ถ้าเกิดต้องการขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะคะ ให้ใส่ backslash n ไว้ข้างหน้าตัวที่เราต้องการให้ขึ้นต้นบรรทัดใหม่นะคะ จากนั้นนะคะก็โชว์คำว่า Hello GI นะคะ อย่าลืมปิดท้ายด้วย semicolon เสมอนะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นคำสั่งของ getch ค่ะ getch นะคะ แล้วก็ปิดวงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะคะ ตามด้วย semicolon ค่ะ ที่เราต้องใส่ get นะคะ เพราะว่าเพื่อให้เราดูผลลัพธ์นะคะ เวลาที่เรารันโปรแกรมเนี้ย เราจะดูผลลัพธ์ไม่ทัน ถ้าเกิดเราไม่ใส่ get มันจะขึ้นแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะปิดไปเลย นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราต้องใส่ get ค่ะ จากนั้นนะคะก็ลอง save as ดูนะคะ แล้วแต่เรานะคะว่าจะเลือกเซฟไว้ที่ไหน เปลี่ยนนามสกุลไฟล์เป็น .c นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อของเรานะคะ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งชื่ออะไร ลองเซฟดูแล้วก็ลองมา compile and run ดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นการแสดง ให้เราดูนะคะว่าสิ่งที่เราพิมพ์ตรง printf อะค่ะ มันจะขึ้นเป็นข้อความที่เราต้องการพิมพ์ และส่วนที่เราต้องการให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ก็คือเราใส่ backslash n ลงไป ไว้หน้าคำที่เราต้องการขึ้นบรรทัดใหม่ก็ไว้หน้าคำว่า id ไว้หน้าคำว่า hello gi มันก็เลยขึ้นคนละบรรทัดค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ